เกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดถิ่นเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้ จะเตะกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย นี่คือเกมที่ สิบเก้า ในพรีเมียร์ลีกเป็นการผ่านไปครึ่งทางของซีซั่นอย่างเป็นทางการแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมเดียวที่สามารถเอาชนะพลพรรคเดอะกันเนอร์ได้ในซีซั่นนี้ แต่บอกตรงๆว่ารูปเกมในวันนั้นอาร์เซนอลไม่ได้เป็นรองเลยแม้แต่น้อย แถมยังดูเหนือกว่าด้วยซ้ำครับ แพ้แค่จังหวะสวนกลับและความเด็ดขาดของยูไนเต็ดแค่นั้น แน่นอนว่าเกมนี้นักเตะปืนใหญ่ทุกคนต้องการล้างแค้นให้ได้ และแสดงให้ทุกคนเห็นว่าความพ่ายแพ้ในเกมนั้นมันเป็นแค่อุบัติเหตุทางฟุตบอลเท่านั้น คลิปนี้เราจะมาเจาะความพร้อมของทั้งสองทีมกันครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับหนึ่ง Subscribe ของท่านเปลี่ยนชีวิตเราได้ครับพรีเมียร์ลีกเกมที่ สิบเก้า ของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดถิ่นเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของคู่รักคู่แค้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่กำลังร้อนแรงมากๆอยู่ในตอนนี้อาร์เซนอลยังคงนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนน แข่ง สิบแปด เกม ชนะ สิบห้า เสมอ สอง และแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้น ยิงได้ สี่สิบสอง ประตู เสีย สิบสี่ เป็นอันดับ สอง ของลีกทั้ง สอง อย่างเลยครับ ส่วนแมนยูไนเต็ดอยู่ในอันดับ สาม ของตารางคะแนน แข่ง สิบเก้า ชนะ สิบสอง เสมอ สอง และแพ้ สี่ เกม ยิงได้ สามสิบ ประตู และเสีย ยี่สิบสอง ประตู ฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีม สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นทั้งคู่ครับ จากการชนะ สี่ และเสมอ หนึ่ง โดยเกมล่าสุดของอาร์เซนอลสามารถบุกไปเอาชนะสเปอร์มาได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนแมนยูไนเต็ดบุกไปเสมอกับคริสตัลปาเลซหนึ่งประตูต่อ หนึ่ง แต่เกมก่อนหน้านั้นสามารถพลิกเอาชนะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ เรียกว่าสามารถผ่านเกมดาร์บี้แมตช์ของตัวเองมาได้ทั้งคู่ อยู่ในจุดที่ถึงความมั่นใจสุดขีดทั้งสองทีม เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆครับที่จะวัดฝีเท้ากันในตอนนี้ ความพร้อมล่าสุดบอกตรงๆว่าสถานการณ์เหมือนจะเข้าทางปืนใหญ่มากๆครับ อย่างที่บอกแมนยูไนเต็ดมีเกมลงสนามในกลางสัปดาห์ แต่ทีมปืนใหญ่ไม่มีคิวลงเตะ เรียกว่าได้พักกันแบบเต็มๆ สภาพร่างกายน่าจะพร้อมกว่าอย่างมากแน่นอน แถมยังไม่จบแค่นั้นครับแมนยูไนเต็ดยังต้องเสียกาเซมิโร่มิดฟิลด์ที่ดีที่สุดของทัพปีศาจแดงในตอนนี้ จากการสะสมใบเหลืองครบ ห้า ใบ นี่คือความได้เปรียบอย่างมากของอาร์เซนอล ต่อให้หลายๆ คนจะพูดว่าเกมแรกที่ยูไนเต็ดเอาชนะอาร์เซนอลมาได้ก็ไม่มีกาเซมิโร่ในรายชื่อตัวจริง แต่อย่างที่บอกครับรูปเกมในวันนั้นอาร์เซนอลไม่ได้เป็นรองเลยด้วยซ้ำเรียกว่าเป็นการแพ้จังหวะมากกว่า และอีกอย่างที่สำคัญมากๆนะครับเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอาร์เซนอลก็ไม่มีโทมัสปาเตลงสนาม บอกได้เลยว่าการมีปาเตกับไม่มีปาเตประสิทธิภาพต่างกันอย่างมาก ผมมั่นใจว่าแดนกลางของทัพปืนใหญ่จะเหนือกว่ายูไนเต็ดอย่างแน่นอน และนี่คือจุดที่ตัดสินเกมนี้ครับสำหรับตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับอาร์เซนอลจะทับได้ไม่ยาก แทบจะไม่ต้องเดาครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง อารอนแรมเดลเป็นผู้รักษาประตู เซนเตอร์แบ็กใช้วิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมากันเยส แบ็กขวาใช้เบนไวท์แบ็กซ้ายชินเชนโก แน่นอนว่ามิดฟิลด์ตรงกลางเป็นโทมัสปาเตลงคุมแดนกลางร่วมกับกรานิตชาก้า มีมาตินโอเดกาเป็นเพลย์เมเกอร์ ตัวรุกด้านซ้ายเป็นกาเบรียลมาตินเนลลี่ ด้านขวาเป็นบุกโยซาก้า และหน้าเป้าเป็นเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย ยังขาดแค่กาเบรียลเชซุสนะครับที่ยังต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บ ทางด้านแมนยูไนเต็ด สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาด ผมขออ้างอิงจากเว็บไซต์อูสกอร์นะครับ ดาวิดเดเกอาเป็นผู้รักษาประตู เซนเตอร์ใช้ราฟาเอลวารานจับคู่กับลิซันโดมาติเนส แบ็กซ้ายใช้ลุคชอ แบ็กขวาเป็นอารอนบานิสซาก้า แดนกลางก็น่าจะต้องใช้เฟสจับคู่กับคริสเตียนอีริกเซน ตัวรุกด้านขวาเป็นแอนโทนี ด้านซ้ายเป็นมาคัสแรชฟอร์ด เพลย์เมเกอร์ใช้บรูโน่เฟอร์นันเดส และวูดเวกออสยืนเป็นหน้าเป้า ยังไม่มีอองโทนี่มาซิยาวนะครับ และแน่นอนคาเซมิโร่ที่ติดโทษแบน สำหรับรูปเกมในเกมนี้นะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเกมนี้อาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายครองบอลบุกเข้าใส่ได้เยอะกว่าอย่างแน่นอน แดนกลางน่าจะเหนือกว่าค่อนข้างชัดเจน อาจจะไม่แตกต่างจากเกมแรกเยอะมาก แต่การได้โทมัสปาเตลงคุมแดนกลางให้ทัพปืนใหญ่ ความละเอียดจะมีมากกว่าเกมแรกอย่างแน่นอน แมนยูไนเต็ดจะมาเน้นตั้งรับและรอสวนกลับตามสไตล์ครับ แน่นอนว่าการเล่นบอลหลังลายกองหลัง และแทงทะลุช่องใช้ความเร็วริมเส้น ยังเป็นอาวุธสำคัญของปีศาจแดง และผมก็เชื่อว่ามิเกลอาร์เตต้าต้องทำการบ้านเพื่อรับมือจังหวะแบบนี้มาเป็นอย่างดี ผมคิดว่าประตูแรกของเกมนี้มีความสำคัญอย่างมากครับ ถ้าอาร์เซนอลสามารถขึ้นนำได้ก่อน มั่นใจได้เลยว่าปืนใหญ่จะล้างแค้นได้สำเร็จ แถมถ้าออกนำได้เร็ว จะเป็นเกมที่อาร์เซนอลชนะได้แบบสบายเท้าและง่ายกว่าที่หลายๆคนคิดอย่างแน่นอน แต่ถ้าเกมยังยืดเยื้อกันไปเรื่อยๆ และแมนยูไนเต็ดพลิกขึ้นนำได้ก่อน อาร์เซนอลอาจจะเหนื่อยและยากขึ้นครับ แต่สุดท้ายพลพรรคเดอะกันเนอร์จะไม่แพ้เกมนี้อย่างแน่นอนครับ ค่อนข้างมั่นใจว่าจะเก็บ สาม แต้มในเกมนี้ได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเกมนี้จะจบลงแบบไหน สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ